สวัสดีค่ะ ครอบครัว Sun Moonlight Love Reading ที่รักของผู้อ่านนะ นี่เป็น New Love Reading ความรักคนโสด รักครั้งใหม่สำหรับราศีกุมภ์ ประจำเดือนพฤษภาคมถึงมิถุนายนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่า รักครั้งใหม่ของคุณนะ จะเป็นยังไงบ้าง หัวข้อนี้สำหรับคนโสดโดยเฉพาะนะคะ การอ่านเป็นการอ่านโดยรวมนะ เรื่องราวอาจจะเป็นของคุณหรือไม่ใช่เลยก็ได้ ขอบคุณสำหรับกำลังใจ Subscribe Like Share และกระดิ่งนะ Facebook และ Instagram นะคะ ลิงก์อยู่ใต้คลิปด้านล่างนะ รับชมนะคะ หินมงคลนะคะ เพื่อร่วมทำบุญได้นะคะ ทาง Facebook และ IG เพราะว่าผู้อ่านไม่ได้มีเว็บไซต์หรืออะไรนะ เพราะว่าตั้งใจให้ร่วมกันทำบุญนะคะ ก็เลยไม่ได้ทำเป็นการค้าใหญ่โตอะไรนะที่รัก อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ทุกๆเมื่อนะผู้อ่านก็อยากจะให้ทุกท่านได้ร่วมทำบุญกันนั่นแหละนะ เอาละเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย รับชมก็ควบคู่ได้ทั้งไทยตะวันตกลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์และดาวอาทิตย์ แต่อย่าลืมนะคะว่าคุณต้องยึดเอาอย่างใดอย่างหนึ่งเป็นหลัก ขอบคุณสำหรับกำลังใจ Subscribe ไลค์ แชร์ และกระดิ่งแล้วมาดู Energy เขากันเลยนะ Flying โอเคค่ะ Bird Opportunity อาจจะเป็นชาวธาตุน้ำนะคะหนนี้คนที่กำลังจะเข้ามาเป็น New Love รักครั้งใหม่ของคุณ แต่คนคนนี้ค่ะ Energy ขึ้นมาเป็น Trouble Energy นี้ออกมาบอกว่าบางทีคนคนนี้อาจจะเข้ามาในช่วงเวลาที่คุณรู้สึกแย่ที่สุด ในช่วงเวลาที่คุณไม่รู้จะไปปรึกษาใครมีปัญหาที่สุด แล้วอยู่ๆคนคนนี้ก็เข้ามาเหมือนเป็นคนคอยให้คำปรึกษา แล้วก็เกิดความรู้สึกประทับใจนะคะ ในกันและกันก็เป็นไปได้ อาจจะเป็นคนที่เคยผ่านการมีครอบครัวมาก่อนนะคะ แต่เป็นคนที่เหมือนกับว่าenergy เขาเนี่ยเป็นคนที่สบายๆ หรือ ทำงานด้านที่ปรึกษาหรืออะไรสักอย่าง พอเวลาคุณอยู่ด้วยแล้วคุณจะรู้สึกสบายใจนะคะ แต่ทีนี้ในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ การที่ได้พบเจอกันเนี่ย เหมือนคุณทั้งคู่อาจจะต้องพยายาม control ทางด้านเวลาให้ดี คุณทั้งคู่อาจจะมีความต่างทางด้านเวลาเกิดขึ้น อาจจะอยู่ต่างสถานที่ต่างเวลาอะไรกันประมาณนี้นะคะ อาจจะเป็นคนไทยด้วยกันแต่ว่าไปทำงานต่างที่ต่างถิ่นต่างแดนแบบนี้ก็เป็นไปได้ค่ะนะ Energy April ก็น่าจะเป็นช่วงเดือนนี้หรือเปล่าเนาะ ช่วงเดือนที่ผ่านมาที่คุณทั้งคู่มีเกณฑ์ได้เจอกันนะ อาจจะได้พบเจอผ่านทางการทำงานนะคะ แล้วก็บางท่านนะอาจจะเจอนับจากนี้ไปจนถึงเมษายนหน้า แต่ผู้อ่านมองดูว่ามันไม่น่าจะนานขนาดนั้น มีความเป็นไปได้ว่าอาจจะเจอนับจากนี้นะคะ 1-3 เดือน แล้วก็อาจจะพัฒนาความสัมพันธ์ เป็นไปในทิศทางที่ดีในช่วงเดือนเมษายนแบบนี้ก็เป็นไปได้นะ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาดู Energy ของ Romance Angel กันหน่อยค่ะ Romance Angel นะคะ อยากจะบอกอะไร Romance Angel เนี่ยจะบอกอะไรคะ ได้แล้ว Calling in your soulmate นะ คนคนนี้น่าที่เป็นคนที่คุณอะ ภาวนาอยากได้เจอคนแบบนี้แหละ คนที่เหมือนกับเป็นผู้นำ คอยให้คำปรึกษา คอยให้กำลังใจนะ คุณอาจจะมีปัญหายุ่งยากอยู่ในช่วงเวลานี้ก็ได้ ราศีกุมมีปัญหาอะไรที่มันคิดไม่ออก หรือมีปัญหานะคะ ไม่สบายใจกับ ความสัมพันธ์เดิมๆที่ผ่านมา แต่คนคนนี้เข้ามาเหมือนเป็นที่ปรึกษา หรืออาจจะเป็นคน Energy มันเป็น April บางท่านอาจจะได้เจอแล้วอย่างที่ผู้อ่านบอก อาจจะเป็นคนคอยอยู่ข้างๆ คอยให้กำลังใจ คอยดูแลความรู้สึกคุณตลอด คุณอาจจะให้ความเคารพนับถือ แต่ก็ไม่นึกไม่ฝันว่าเขาอะตกหลุมรักคุณ หรือว่าเขารักคุณ เขามีใจให้คุณ หรือว่าเขาชอบคุณ เวลาในช่วงนับจากนี้จะค่อยๆเปิดเผยให้คุณได้รู้ ถ้าไม่มีลักษณะนี้คุณอาจจะได้เจอผ่านทางการทำงาน ทางการให้คำปรึกษา บางท่านอาจมีประเด็นปัญหากับอดีตสามีหรืออดีตภรรยา ในเรื่องของครอบครัว ในเรื่องของแบ่งลูกๆ ในเรื่องของรายได้ทรัพย์สิน คุณอาจจะไปเจอคนคนนี้นะคะ ทนายหรือคนให้คำปรึกษานะ ทำให้รู้สึกดีแล้วก็สานสัมพันธ์แบบนี้ก็เป็นไปได้ คือเจอในเรื่องงานโดยเฉพาะเลยนะคะ แต่ว่ามันเจอโดยเงื่อนไขที่ว่าคุณอาจจะเพิ่งจบกับใครบางคนมานะคะ แล้วก็ต้องการคำปรึกษาคนเยียวยาอะไรประมาณนี้นะคะ Energy Calling อาจจะเป็นคนที่คุณภาวนาขอความช่วยเหลือเนาะ ขอใครก็ได้ช่วยทีในช่วงเวลานี้ แล้วอยู่ๆคนคนนี้ก็เข้ามาแล้วก็กลายเป็นรักแท้ของคุณไปด้วยก็เป็นไปได้นะ เพราะ Energy ออกมาทรงนี้เลยนะคะ ประมาณว่าฮีโร่นะ ใครว่าฮีโร่ไม่มีจริงเนาะ เยอะแยะไปในความรักที่มีเรื่องราวบางอย่างเกิดขึ้นแล้วคุณก็ได้พบรักแท้ในสถานการณ์ที่คุณรู้สึกว่าแย่ที่สุดนั่นเอง โรแมนติกเข้าไปอีกนี่ อีกเสียงสูงด้วยนะ <laughs> เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลย ขอทราบ Energy New Love นะคะ พฤษภาคมถึงมิถุนายน ราศีกุมที่รักค่ะ มาแล้วออกมาเป็น Chariot เหมือนเป็นคนต่างถิ่นต่างแดน หรือการเดินทางเกี่ยวกับเรื่องงานน่ะ จะนำพาให้คุณได้พบเจอกันนะ โอ้ The World ค่ะ ถ้าชัดเจนอยู่แล้วผู้อ่านจะไม่ clarify นะคะ โอ้ ชัดเจนตรงประเด็น เอาล่ะ ไม่ต้อง clarify แล้ว The Tower คุณอาจจะเจอคนคนนี้ในสถานการณ์ที่คุณรู้สึกว่าต้องการความช่วยเหลือที่สุดเพราะ The Tower ขึ้นในช่วงเวลาที่คุณชีวิตของคุณต้องการเริ่มใหม่สร้างเนื้อสร้างตัวใหม่ คุณจะเจอคนคนนี้เข้ามาในชีวิตของคุณนะเดี๋ยวเราค่อยมาขยายความกันอีกที Chariot ออกมาบอกว่าเป็นคนที่ทำงานเก่งมาก แล้วก็อาจจะเป็นสายงานอาชีพที่ต้องเดินทางไปไหนมาไหนตลอด ถ้าเป็นคนไทยด้วยกัน หรืออาจจะเป็นชาวต่างถิ่นต่างแดนที่คอยให้คำปรึกษาคุณอยู่ก็เป็นไปได้ หรือเป็นคนคุยใหม่ที่คอยให้คำปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องคนเดิมๆเรื่องราวไม่สบายใจอะไรประมาณนี้ The World นะคะ คุณทั้งคู่โลกของคุณทั้งคู่คนละใบ แต่ด้วยโชคชะตานำพาให้คุณได้พบเจอกันแหละด้วยการเดินทาง The World คุณอาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้นะคู่ของคุณ หรือคนไทยนี่แหละนะ แต่ว่าเขาเก่งอะทำงานอาจจะเดินทางไปรอบโลก หรือเป็นคนที่รอบรู้ในทุกๆเรื่องนะ โดยเฉพาะเรื่องความสัมพันธ์ เรื่องไฟแนนซ์เรื่องการเงินคอยให้คำปรึกษาด้านครอบครัว ดังนี้เป็นต้นนะคะ ทีนี้ Prince of Cups คนคนนี้เขามีความอบอุ่นอ่อนโยนอยู่ในตัว มี energy ของความเป็น feminine สูงนะ เวลาที่คุณอยู่ใกล้เขาคุณมีความรู้สึกว่าคุณสามารถพูดคุยกับเขาได้ทุกเรื่อง อาจจะเป็นชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนนะหนนี้ที่คุณจะได้เจอหรือธาตุอื่นๆก็ได้แหละ แต่คือโดดเด่นตรงธาตุน้ำเท่านั้นเอง Three of Cups อย่างที่ผู้อ่านบอกนะคะ อาจจะเจอในเรื่องงานนะคะ อาจจะเพื่อนแนะนำให้ได้รู้จักหรืออะไรประมาณนี้นะ คือเหมือนมันมีคนให้ความช่วยเหลือ แล้วก็เป็นสื่อกลางให้คนทั้งคู่ได้เจอกัน เพราะมันมี The World เชื่อมต่อกันอยู่ตรงนี้ มีเกณฑ์เร็วๆนี้ว่าจะได้เดินทางมาพบเจอกันด้วยสำหรับบางท่านอาจจะ 3 เดือนขึ้นไปก็เป็นไปได้นะ Three of Cups ยังมาออกมาบอกว่าคนคนนี้เขามีความคาดหวังในการสร้างครอบครัวนะคะ เวลาที่คุณอยู่กับคนคนนี้คุยกันไปคุยกันมาคอยสังเกตดีๆว่าเขาจะพูดถึงเรื่องการสร้างอนาคตสร้างครอบครัวบ่อยนะ The Tower คุณอาจจะเจอเขาในช่วงชีวิตคุณที่อาจจะต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลงมีเรื่องราวใหม่ๆอะไรเกิดขึ้น มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วเกิดขึ้น แล้วก็ได้พบเจอคนคนนี้ Hierophant นะค่อนข้างแน่ชัดว่าอาจจะเป็นชาวต่างแดนนั่นแหละนะ หรือคนไทยแต่อายุมากกว่าคุณเยอะ เป็นคนธรรมะธรรมโมค่ะ เป็นคนที่อารมณ์นิ่งมากๆ ให้คำปรึกษาดี คุณอยู่ด้วยแล้วคุณสบายใจ แล้วก็เขา support คุณทางด้านความรู้สึก แล้วก็ทางด้านการเงินการงานด้วย บางทีเขาอาจจะเข้ามาดีดนิ้วให้ความช่วยเหลือทางด้านการเงินการงานอะไรแบบนี้นะว่าในที่ของ Hierophant มันคือตำแหน่งหน้าที่การงานสูง มีความมั่นคง แล้วก็มีผู้คนยำเกรงด้วยนะคะ Two of Coin นะคะ คุณกำลังอยู่ในช่วงระหว่างการพยายามก้าวข้ามผ่านเรื่องเดิมๆ เพื่อเริ่มต้นใหม่เนาะเอาล่ะรักครั้งใหม่ของคุณเข้ามานะ เข้ามาเพื่อให้ความช่วยเหลือเพื่อเยียวยา เพื่อดูแลเพื่อฟื้นฟู ก็ขอให้คุณเปิดรับสิ่งดีๆ ครั้งนี้ไว้ด้วย อาจจะเป็นชาวธาตุดินด้วยก็ได้นะคะพฤษภกันย์มังกรจ้า เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาขอ energy นะคะ ในอนาคต Future Angel นะคะ มีอะไรอยากจะบอก ขอดู Energy อนาคตความรักหน่อยนะ ผ่านทาง Angel ค่ะ โอเค คุณจะต้องมีความเชื่ออีกครั้ง และคนคนนี้ค่ะ เขาจะเข้ามาทำให้คุณรู้สึกว่าคุณมีความหวัง มีความเชื่อ หรือว่าเป็นคนที่มีความมั่นคงทางอารมณ์ ทำให้คุณรู้สึกไว้เนื้อเชื่อใจได้ Energy สวยจัง Energy ในช่วงเวลานี้นะคะ Future Love ออกบอกว่าคุณอาจจะมีหลายเรื่องหลายราวที่คุณจะต้องรับผิดชอบ ทั้งเรื่องงาน เรื่องเงิน แล้วก็เรื่องส่วนตัวด้วยนะ แต่คนคนนี้อาจจะเข้ามาในลักษณะที่คอยประคับประคอง คอยให้ความช่วยเหลือ ดังนั้นสิ่งที่คุณต้องการก็คือคุณจะต้องพยายาม balance อารมณ์ความรู้สึกให้ดีๆนะ ไม่ต้องให้เรื่องรักมากไป เรื่องเงินมากไป เรื่องชีวิตเยอะเกินไป พยายามงดเว้นดราม่า แล้วก็บอกตัวเองว่าชิลๆสบายๆ แก้ปัญหาให้ดีให้ได้ในแต่ละวันนะ เหมือนกับว่าก่อนหน้านี้คุณผ่านมรสุมอะไรมาเยอะก็ตาม อยู่ในถ้ำที่มืดมิดหรืออะไรใดๆก็ตาม แต่ในเวลานี้มันมีแสงสว่างมีช่องทางเกิดขึ้นแล้ว ขอให้คุณก้าวเดินต่อไป และมีเกณฑ์ว่าคุณจะได้ก้าวเดินต่อไปกับรักครั้งใหม่ของคุณนะ ที่ทำให้คุณรู้สึกสบายใจ คนคนนี้เหมือนเป็นประตูทางออกให้กับชีวิตของคุณด้วยนะ แล้วก็เอจี้ออกมาบอกว่าสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นก็คือคุณจะมีความมั่นใจในตัวคุณเองมากขึ้น แต่ที่สำคัญที่สุดคุณจะต้องพยายามฟังนะคะ feeling ค่ะ trying to tell you ฟังเสียงหัวใจตัวเองให้ดีด้วย ฟังตัวตนข้างในด้วยว่าต้องการอะไรมากที่สุด ให้ความสำคัญกับสิ่งที่สำคัญที่สุดเป็นอันดับแรก ไล่เรียงกันไปเนาะ ในเวลานี้อาจจะมีมรสุมเยอะ คนคนนี้อยู่หรือไม่ไม่รู้ล่ะ อาจจะได้เจอหรือไม่ได้เจอยังไม่รู้ แต่ว่าตัวคุณจะต้อง support ตัวคุณให้ดี และอนาคตข้างหน้าสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือนะ คุณก็จะได้พบคนที่เข้ามาช่วยเหลือนะ เหมือนเป็นคู่อุปถัมภ์ค้ำชูนะคะ ให้ความช่วยเหลือ เหมือนเป็นประตูบานใหม่ที่เปิดออกนะ รอวันที่คุณพร้อมที่จะก้าวเดินต่อไปนั่นเองนะ Energy สวยมากๆเลยนะคะ ในท้ายที่สุด Energy ก็ออกมาบอกแล้วว่า crack it open ค่ะ it's happening for you นะคะ ทุกอย่างเกิดขึ้นเพื่อที่ให้คุณนะคะ มีชีวิตที่ดีที่สุด Energy เนี้ยสวยมากๆ มันคือความอุดมสมบูรณ์ในเรื่องราวของความรัก ดังนั้นสิ่งที่จะเกิดขึ้นคุณสมหวังแน่ๆล่ะ คุณมีความสุขแน่ๆล่ะ แต่ในเวลานี้แม้สถานการณ์นั้นยังไม่เกิดขึ้น Angel ก็ออกมาบอกว่าทำให้มันเกิดขึ้นได้ด้วยความรู้สึกของคุณเองเดี๋ยวนี้เลย Whisper of Angel ค่ะ อยากจะบอกคุณว่า Energy สวยนะคะ ตัวคุณนะคะไม่มีขีดจำกัดในทุกๆเรื่อง เรื่องที่คุณต้องการคุณจะต้องไม่คิดว่ามันเป็นไปไม่ได้คุณทำไม่ได้นะ Energy ของผมบอกว่า you can do anything you choose to do คุณสามารถทำได้ทุกอย่างสำคัญว่าคุณเลือกที่จะทำไหมเนาะเลือกที่จะทำเพื่อตัวคุณเองหรือไม่เท่านั้นเองเนาะ เอาละ Angel อยากจะบอกอะไรคะ Angel อยากจะบอกคุณว่าสวยค่ะนะ Ask for some help ในช่วงเวลานี้บางท่านอาจจะตกอยู่ในสถานการณ์ที่หลายเรื่องรุมเร้าจริงๆ ไม่จำเป็นต้องสู้คนเดียวก็ได้ขอโทษค่ะ คุณอาจจะขอความช่วยเหลือจากคนรอบข้างได้ ขอคำปรึกษาได้ แล้วถ้าคุณเจอใครคนนั้นแล้วนะคะ อย่ากลัวอย่าลังเลที่จะปรึกษานะ ขอคำปรึกษาได้ เพราะว่าเขาก็พร้อมที่จะยืนเคียงข้างคุณ เอาละ Romantic Angel อยากจะบอกอะไรในท้ายที่สุดโอ้ Energy สวยมาก ๆ เลยค่ะ The best is yet to be ค่ะ Good thing have happiness นะคะ สิ่งดีๆนะคะ เกิดขึ้นกับคุณแน่นอนสำคัญที่สุดสิ่งดีๆที่ว่าที่คุณกำลังจะได้เจอนะคะ อาจจะต้องใช้เวลา แล้วก็ในอนาคตอันใกล้เนี่ยคุณก็คงจะได้เจอแล้ว ตัวคุณจะต้องนะคะทำใจของคุณให้พร้อมรับสิ่งใหม่ๆที่กำลังจะก้าวมาเนาะแล้วก็โฟกัสไปถึงสิ่งดีๆที่คุณได้รับบ้างในแต่ละวันเนาะเพื่อที่ว่ารักแท้ของคุณนะคะจะได้ตามหาคุณเจอนั่นเองแต่มองดูเหมือนคุณได้เจอแล้ว เป็นกำลังใจให้นะ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาขอข้อความกันหน่อย ขอข้อความจากรักแท้สำหรับคุณค่ะ ขอข้อความจาก soulmate นะ ข้อความจาก soulmate ขอข้อความจาก twin flame ค่ะ รักแท้ของคุณอยากจะบอกคุณว่า can't live without you เขาไม่สามารถอยู่ได้โดยปราศจากคุณ ดังนั้นทุกเรื่องราวที่เกิดขึ้นเกิดขึ้นเพื่อที่จะให้คุณทั้งคู่ได้พบเจอกันได้กลายเป็นรักแท้ที่จะอยู่ร่วมกันนะ I'm always beside you ค่ะ soulmate ของคุณออกมาบอกว่าเขาอยู่เคียงข้างคุณเสมออย่างที่ผู้อ่านบอก อาจจะเป็นใครบางคนที่คอยห่วงใยคุณอยู่ก็ได้ใครจะไปรู้ Twin Flame ออกมาบอกว่า you are on my mind คุณอยู่ในหัวใจอยู่ในความคิด อยู่ในห้วงคำนึงของเขาหรือเธอเสมอนะ ขอให้คุณนะคะได้พบเจอกันในเร็ววันนี้นะคะ แม้ว่าจะเป็นการอ่านโดยรวมก็ขอให้ทุกสิ่งสิ่งดีๆ ที่ผู้อ่านอ่านการไปนี้ จงเกิดขึ้นกับทุกๆท่านนะคะ ด้วยรักจากใจพบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ